คำทำนาย ADA จะพุ่งแตะ 100 บาท กันยายนนี้ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวันนะฮะ เวลา 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการด้วยนะครับ วันนี้ก็มีหนึ่งข่าวเก่าๆนะฮะเกี่ยวกับ ADA มาฝากกันด้วยนะครับ เป็นคำทำนายที่ต้องบอกว่า เฮ้ย มันจริงหรือเปล่า ถ้ามันจริงแบบนี้นะ ผมว่าหลายคนน่าจะได้เฮกันนะครับ กับเหรียญ ADA นะฮะ หรือว่า Cardano นั่นเองนะครับระบบอัลกอริทึมครับสุดล้ำตัวหนึ่งนะทำนายว่าราคาของ Cardano หรือว่า ADA เนี่ยจะพุ่งอย่างรุนแรงเลยฮะสู่100 บาทในช่วงเดือนกันยายนนะครับ อีกไม่นานแล้วนะ นี่ก็กรกฎาใช่ไหมครับ สิงหากันยา 3 เดือนเองนะ 2-3 เดือนนี้ถ้ามันไปขนาดนั้นได้ ผมว่าหลายคนน่าจะกรี๊ดกันออกมาเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่ตลาดตกอยู่ในตลาดหมีเป็นระยะเวลานานนะครับในที่สุดนะครับอุตสาหกรรมคริปโตก็ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง แล้วก็ด้วยเหตุนี้เนี่ยทำให้สินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Cardano หรือ ADA นะครับเห็นการเติบโตเล็กน้อยในช่วง ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับผมแสดงให้เห็นว่าความมั่นใจที่กลับมาอีกครั้งจากการอัปเกรด Vasil Hard Fork ครับตามอัลกอริทึมการทำนายราคาแบบ PyTorch ของ Neural Prophet ครับแสดงให้เห็นถึงกรอบราคาที่คาดว่า ADA จะไปถึงราคา 2.9 ดอลลาร์ครับภายในวันที่ 1 กันยายนปีนี้นะฮะ 2022 นะครับ โอ้โหก้าวหนักเลยนะ 1 กันยาด้วยนะฮะ ไม่ใช่ภายในกันยานะ 1 กันยา ฉะนั้นเนี่ย เหลือเวลาไม่ถึง 2 เดือนนะครับ เนี่ย กรกฎาสิงหา แล้วกันยาเลย โอ้โห นะ สั้นมากนะครับ ก็ นี่ฮะ ก็มีภาพการทำนายราคานะฮะ ADA ต่อวันนะฮะ ก็ขอบคุณที่มาจาก Cardano Blockchain Insight นะครับ โมเดลการคาดการณ์ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ 31 กรกฎาคมถึง 31 ธันวาคม 2022 ครับ และแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวบ่งชี้ราคาในอนาคตที่แม่นยำครับ แต่การคาดการณ์จนถึงการล่มสลายของตลาดอย่างกระทันหันของโครงการ Stablecoin ของ Terra USD นะหรือว่า UST นะครับ ค่อนข้างถูกต้องด้วยนะเขาทำนายมาถูกต้อง เขาก็เลยรู้สึกว่าการทำนายครั้งนี้ก็อาจจะถูกอีกก็ได้ใช่ไหมครับ นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นที่น่าสังเกตว่าชุมชนคริปโตบน CoinMarketCap ครับ คาดการณ์ในช่วงเวลาเดียวกันจะลดลงเล็กน้อยครับ แม้ว่าชุมชนได้คาดการณ์ว่าในวันที่ 31 สิงหาคม ปีนี้นะฮะ ADA จะซื้อขายที่ 0.79 ดอลลาร์ครับ เมื่อพูดถึงการคาดการณ์ในอนาคตอันใกล้ครับ ที่ผ่านมาชุมชนคาดการณ์ว่า ADA สามารถซื้อขายได้ที่ 0.88 ดอลลาร์นะครับ วันที่ 31 กรกฎาคม ในทางกลับกันครับอัลกอริทึมคาดการณ์ว่าราคาจะสูงถึง 1.63 ดอลลาร์ ในตอนนี้ฮะ Cardano เนี่ยซื้อขายอยู่ที่ 0.459 ดอลลาร์ครับ เพิ่มขึ้น 0.65% ครับ แต่ก็ลดลง 2.66% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันมูลค่าตลาดรวมคงอยู่ที่ 1.559 หมื่นล้านดอลลาร์ครับ ตามข้อมูลของ CoinMarketCap อย่างไรก็ตามครับ Cardano ได้เริ่มนับถอยหลัง Mainnet สำหรับ Vasil Hard Fork ครับ ซึ่งรับประกันต้นทุนที่ต่ำกว่า ปริมาณงานที่สูงขึ้น ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และประสบการณ์ของนักพัฒนาที่ดีขึ้นครับ ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีความจริงอยู่ในนั้น หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะ แต่เขาก็อ้างอิงไปว่าเขาก็ยังเคยทำนายตัว Terra ได้ถูกต้องนะครับ ก็หวังว่าการทำนาย Cardano จะถูกต้องด้วย เพราะว่าหลายคนก็ถือ Cardano ไว้แล้วหลายคนก็ติดดอยมานานแล้วนะครับ เราก็คงต้องเอาใจช่วยนะ ขอให้การคาดการณ์นี้มันเป็นจริง แล้วก็ขอให้สถานการณ์ของ cryptocurrency มันกลับมาดีนะฮะ ได้เหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมนะครับ เพราะผมว่าน่าจะมีหลายคนเลยแหละที่พลิกชีวิตในเหตุการณ์การกลับตัวในครั้งต่อไปจากนี้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะ จะในช่วงปีนี้หรือปีไหนก็ยังตอบไม่ได้ แต่เราทำได้แค่ภาวนาให้มันเกิดขึ้นสักทีเถอะนะครับผม โอเค หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คุณสามารถ support ช่องนี้ได้ครับ เพียงคุณกดปุ่มจอยฮะ สมัครเป็น member ช่องนี้ครับ จะเปย์แบบรายเดือนแบบแฟน big fan super exclusive fan ก็ได้เลยฮะ แค่กดปุ่มจอยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะโอนเป็นเงินบาทง่ายๆนะ เติมค่าชานมไข่มุกให้ผมนะครับ เอาไปดื่มชานมเติมพลังทุกวันนะฮะ โอนมาได้เลยทาง True Money Wallet แล้วก็ทาง KBank นะครับ เท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณนะครับ คุณยังสามารถโอนมาเป็น USDT กับ BUSD ได้ด้วยครับ เพียงให้คุณเนี่ยเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้จะมี wallet address ของผมให้ไว้แล้ว Copy ไปโอนได้เลยครับ เท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณเช่นกันนะครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ โดยไม่พลาดเลยแม้แต่คลิปเดียวนะฮะ เพียงให้คุณกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ ใครเคยกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะ ใครยังไม่เคยกดกดซะ 1 ครั้งพอเท่านั้นฮะ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากช่องนี้เลยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ